มาดูกันครับว่าจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง ด้วยแนวคิดที่น่าสนใจมาก เวลาที่งานพลาดคำถามแรกที่มักจะลอยมาเลยก็คือ ใครผิด พอเรามัวแต่หาคนผิด มันก็เกิดเป็นวัฒนธรรมแห่งความกลัว ไม่มีใครกล้ายอมรับความจริง ซึ่งมันบั่นทอนทั้งทีมเวิร์กและกำลังใจทำให้องค์กรโดยรวมอ่อนแอลงไปอีก แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองละโดยเริ่มจากหลักการง่าย ๆ อย่างการปิดทองหลังพระ คือการให้ค่ากับทุกหน้าที่ครับ ไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง ทุกคนสำคัญเท่ากัน ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจของวัฒนธรรมที่ไม่กล่าวโทษ หรือ No Blame Culture ความต่างมันเริ่มจากคำถามง่าย ๆ นี่แหละครับ แทนที่จะถามว่าใครผิด เราถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เป้าหมายหลักเลยนะ ไม่ใช่การปล่อยผ่านความผิดพลาด แต่คือการเรียนรู้จากมัน ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดจากคนทำงาน เรามองว่ามันเป็นโอกาสในการปรับปรุงระบบครับ มันมีขั้นตอนชัดเจนเลยนะ เพื่อเปลี่ยนข้อผิดพลาดให้กลายเป็นบทเรียนที่ป้องกันปัญหาในอนาคต แต่ก็ต้องย้ำนะครับ ว่าแนวทางนี้ไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้คนทำผิดโดยเจตนาได้นะ หลักการสำคัญก็คือ ติเพื่อก่อครับ ทุกคำวิจารณ์มีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาองค์กร แล้วผลที่ได้ล่ะ บอกเลยว่ามันจะทำให้องค์กรแข็งแกร่งขึ้นมาก ทั้งความโปร่งใส การสื่อสารที่ดี ไปจนถึงความไว้ใจกันในทีม มันจะเกิดขึ้นเองเลย สุดท้ายแล้วเราจะได้องค์กรที่พร้อมรับมือทุกปัญหา และแข็งแกร่งขึ้นจากความท้าทาย คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ องค์กรของเราพร้อมจะเลือกการเรียนรู้ แทนการกล่าวโทษแล้วหรือยัง